พี่น้องเห็ดเห็นบ่ข้างล่างก็มีอีกพุ่นล่ะ นี่ นอตติงแฮมจ้ะป่าเห็ด ไม่นว่าโพดดิจ้ะมันหลายไหม พี่พี่พี่ ผู้ขาจะไปเอาเห็ดกันหมู่กัน อันพุ่นพุ่น เห็นบ่นี่ตะมุตะมีกันเต็มเลย มีดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้เถาไปนี่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เอ้าน้ำ เดี๋ยว ว่าจะได้ มันต้องมีไหมเคลียร์ดิเนาะ จังค่อยจะได้ มาแต่เช้าแหม มื้อนี้บ่ได้ดอกอันดอกใหญ่ดอกหวานนะ ได้แต่ดอกแบบนี้ละจ้ะ เห็ดเห็ดไข่มุกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เก็บไปดีบ่ ไปปิ้งบ่ พุ่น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 อีกพวกหนึ่ง นี่นี่ โอ้หลายคักหลายแน่ พี่น้องเอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ดมื้อนี้ หลายคักหลายเนี่ย ขอใช่ไหมอันนี้เห็ดเผิ่งเพิ่นเฒ่าแล้วมั้งนี่ คงบ่เก็บดอก You old แล้วเนี่ยไม่เก็บหรอก เบิ่งดอกมัน อันนี้ ว้าว อันได้ดู อยู่ในมือคุณเธอก็ใหญ่แท้ อันนี้เพิ่นว่าเห็ดเผิ่งขาลายบ่ ป้าดมันคือใหญ่แท้ ป้าโธ่มันเป็นสีแบบนี้บ่ ฉันบ่รู้ดินี่ว่าคือ อันนี้ก็ขาลายบ่นี่ อันนี้แม่นบ่นี่เฮ้ย ว่าอันนี้ก็ขาลาย Oh my god คุณหมูได้ได้บ่เป็นผู้ขาได้อันนี้ อ่ะเก็บมากองกันให้เราค่ะ ป้าดดอกไงก็ผู้ขาแม่ ขาลายอีกบ่น่ะ Oh my god ว้าว ดอกมันใหญ่ค่ะโอ้ พวกคุณจ๋าฉันเมื่อยเก็บแล้ว เนี่ยก็คือกระตาที่ ที่หาแล้วไหม บ่เมื่อย เมื่อยเก็บ คุณมูบอกให้เอาเฮ็ดพวกเอาเมื่อยเก็บ เนี่ยกระตาที่หาแล้ว ที่หาที่หกแล้วนี่ หลายคักหลายแน่มื้อนี้ โอ้ย ได้ยินเสียงคุณหมูบ่เอิ้นไปเอาแต่เฮ็ด ฉันน่ะย่างวิถีเก่าหมู่ เต็มเลย เห็นบ่ตะมุตะมิอยู่น่ะ เชื่อจะมากันหลายคักหลายแน่ มันแตกละ ลูกชายมากิน น้ำ เพิ่นเออเห็นอยู่นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มือตาเขาไล่บ่ นั่นละทั้ง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องฉันได้เฮ็ดผึ้งหวาน โอ้ ฉันบ่รู้ว่ามันคือเห็ดดึกทุกหวาน ไปต่อค่ะบ่รอแล้วเด้อ เพิ่นเออเห็นอยู่นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มือตาเขาไล่บ่ นั่นละทั้ง เห็ด ปีนี้มันหลายหลายคักหลายแน่แล้วจ้ะ นี่อึบนี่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  นะวางพื้นเลยบ่มีกับแนวใส่หรอกค่ะ นี่อีกตะกร้าหนึง อันนี้คือเห็ดเผิงหวานแล้วจะดอกใหญ่ขาใหญ่ ส่วนอันนี้ก็คือขาลาย อันนี้มิกอันนี้มิก อันนี้เบิ่งดูนี่ผู้ขายจะเฮ็ดหยังกินอะ เห็ดผึ้งเกาลักนี่ หลายคักหลายแน่ เก็บผู้เดียวนี่นี่ ของหมู่ของหมู่เขาได้หลายเพราะเขาขยันแบกผู้ค่ะ แบกเท่านี้ก็ เดี่ยงแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออีกหม้อน้อยหนึงนึง เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะเมื่อยเก็บแล้วแหม ที่เอามาหลายเพราะว่ามันอยู่ไกลจ้ะก็เลยต้องเอาต้องเอามา ดูนุ่มอยู่เด้อนี่บ่ได้แก่เด้อ ผู้ขามักกินนุ่มๆส่วนนี้เป็นเบบี้เลยล่ะ หลายหลายก็จนบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังบัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งใหญ่ คนอื่นเขาไปขายกันเนาะ ผู้ขาบ่รู้จักวิธีขายหมู่ก็ถามอยู่แต่ว่า บ่อยากขายให้ ส่วนมากแบ่งให้เขาไปกินหน่อยหนึ่ง